โอ้จะไปหาทำไมเลขดับ
ครับ
ถ้ารู้เลขดับมันก็ต้องรู้เลขออกอ่ะ
ถูก
โจทย์ง่ายๆเนี่ยโอ้
เลขดับคือเลขที่มันไม่มา
เป็นความเชื่อผม คือถ้าผมรู้ผมต้องรู้ถึง9ตัวแล้วไปรู้ทำไมเลขดับ เอารู้เลขออกตัวเดียวดีกว่าเนี่ย
เอาเลขที่จะมาดีกว่า
จะไปเสียเวลาอะไร ถ้าเป็นเลข2ตัว เราหาตัวออกแค่2ตัวแล้วไปหาเลขดับอีก99ตัวไปหาทำไมไปนี่ โอ้โหเป็น
ไม่มี
ผมไม่เชื่อเรื่องเลขดับ
ไม่มีในศาสตร์
ไม่มีในศาสตร์ไม่มีคำนวณไม่มีหลักสูตร ไม่มีผมไม่เชื่อ เอาที่ผมเจาะเห็นเนื้อเนื้อนี่ ให้เห็นเนื้อเนื้อ
นี่จากการแปลปก
เนี่ยมันต้องมีอาจารย์แม่แปลปกอ่ะ
ครับ
มันหนีไม่ออก
ก็จะเป็นสถิติที่เคยคำนวณมา
8 กับ 3ตัวเดียวกัน9 กับ 6ตัวเดียวกัน
นะถ้าชอบก็จัดไปนะครับ89กับ8มันดังมากเลยครับแต่มีเปอร์เซ็นต์ออกไหมมีล่างอย่างเดียววนเป็นไปได้ยาก บอกแนวทางให้ประมาณนี้เพราะว่า อะไรที่เรามองเห็นในรูปของ แปรปกอะอะไรที่อยู่บนมันจะลงล่างทีนี้เราเห็นปิ่น2อันเสียบผม9ผมมวย
ครับ
ถ้า8 9จะมานี่ผมว่ามาล่าง นี่วิจารณ์ให้ตรงๆเลยนะครับไอ้ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างมันจะขึ้นบนนี่ครับ
แล้วลอตเตอรี่ได้เก็บไว้บ้างไหม89หรือ FC เอาหมดแล้ว
FC เอาหมดแล้ว
นั่นไง
ส่งแทบไม่ทันแต่วันแรกแล้ว
วันแรกหมดตั้งแต่วันแรกเลยนะ89
ก็บางครั้งอาจจะไม่ออกเลยก็ได้8นะเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับแต่ก็
ถ้ามาก็ล่างเนาะ
มาก็ล่างเพราะว่าถ้าให้ผมวิจารณ์ให้ดูก็ง่ายๆเอาแบบนี้ไป ในรอบ8ปีมานี่8หลักแสนขึ้นโผล่ปั๊บจะมีออกแค่2ครั้ง
ครับ
418 8ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็อันนี้ประมาณสัก6ปีหรืออะไรนี่58 2ครั้ง
ครับ
นอกนั้น8หลุดหมด นี่ข้อมูลอะแน่นมากนะ
โอ้84มาด้วย
คือเลขล่างนะเป็นไปได้8มาบนนี่เปอร์เซ็นต์ยากเลยให้ดูเลยนะครับในรอบ8ปีถ้า8ขึ้นหลักแสนนี่8จะมาแค่2 ครั้ง
วันนี้ลุงป๋องมั่นใจมากนะ รู้สึกว่า
ก็เราเห็นก็บอกหลักแสนมันขึ้นเลข
แล้วได้ฝันมีเซนส์ตากระตุกไหมงวดนี้
มีแต่ผมก็มองไม่ออกว่าอะไร
ใช่ไหมเซนส์ตากระตุกเนี่ย
ก็รู้สึกเขานำทางให้อยู่หรอก
มีของฝากไหมคะงวดนี้ FC ฝากถาม
ยังงวดนี้ไม่มีเลย ก็งวดที่แล้วมันเลขปิดเนาะมันเลยไม่ได้ของฝากก็อีกอย่างหนึ่งก็ ไอ้ฝนตกด้วยคือมันออกไปแล้วผมจะตัดออก ตัวไหนยังเหลือนี่คือแบบอันนี้คือ49แค่ตัวเดียว อันนี้แค่3ตัว
3ตัวล่าง
ผมชอบ
อันนี้งวดนี้ใช่ไหมลุง
ผมชอบหลักเจ็ด
แต่ว่าเป็นไปได้หมดทุกหลัก
ชอบ6นะ
ครับแล้วแต่ชอบนะจ๊ะ
6ก็มี65 6
เลือกเอานะครับที่ขีดสีแดง
มี
นะครับอันนี้วิธีการหนึ่งทีนี้เรามาดูที่มันออกชัดๆนี่ งวดก่อนเนี่ยมันออก83แล้วมาออก93คือมันทำย้อนน่ะ
อืม
8แล้วก็9เรียงมาแบบนี้ ต่อไปก็คือหลักหน่วยผมว่าน่าจะเป็น1อ่ะ
ตัวนี้ชุด10
อืม
ชุด10ใบเท่าไหร่จ้า
จักบาทครับ10 ใบ
ร้อยเท่าไหร่1,500 1,400จ้ะ
1,400 นะครับก็หลักสิบก็นี่แหละหลักสิบคือแถวล่างนี่ครับเบื้องง่ายๆหลักสิบอ่ะ
โอ้ขายชุด10 ใบแล้วนะ
ว่าโนจะไปหาทำไมเลขดับ
ครับ
ถ้ารู้เลขดับมันก็ต้องรู้เลขออกอ่ะ
ถูก
โจทย์ง่ายๆเนี่ยโอ้
เลขดับคือเลขที่มันไม่มา
เป็นความเชื่อผมคือถ้าผมรู้ผมต้องรู้ถึง9ตัวแล้วไปรู้ทำไมเลขดับ เอารู้เลขออกตัวเดียวดีกว่าเนี่ย
เอาเลขที่จะมาดีกว่า
จะไปเสียเวลาอะไรถ้าเป็นเลข2ตัว เราหาตัวออกแค่2ตัวแล้วไปหาเลขดับอีก99ตัวไปหาทำไมไปนี่ โอ้โหเป็น
ไม่มี
ผมไม่เชื่อเรื่องเลขดับ
ไม่มีไม่มีในศาสตร์
ไม่มีในศาสตร์ไม่มีคำนวณไม่มีหลักสูตร ไม่มีผมไม่เชื่อเอาที่ผมเจาะเห็นเนื้อนี่ ให้เห็นเนื้อมั่นใจละมั่นใจ
เอาเลขสถิติที่เคยว่ากี่ปีออกทีนึงนะเคยมีไหม
กี่ปีออกที่หนึ่งมัน คือผมจะบอกแบบนี้นะว่าหวยนี่ มันออกครั้งหนึ่งหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างหนึ่ง ออกครั้งหนึ่งหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างหนึ่งสูตรจะไม่มีตายตัวนะหวยไม่ต้องกลับนะครับ
แกดึงออกมาให้แล้ว3ตัว
ไม่ต้องสลับนะครับไม่ต้องสลับเลข
บนนะจ๊ะบนบนบน
เดี๋ยวขอทำปกนิดหน่อยลุงป๋องเดี๋ยวขอทำปกนิดหนึ่ง
บนอย่างเดียวนะหน้าเดียว
จ้าจ้า โอเค
รวมเข้าในกรอบเนี่ยไม่
หลายๆศาสตร์
มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันกว่าจะได้ผมใช้เวลาอีก
โอเคแล้วเนาะลุงป๋องเนาะ
<laughs> จ้า
ผมจะขอยุติ
อีกช่องหนึ่งก็โอเคเนาะ
การไลฟ์สดก่อนช่องหนึ่งครับ
ของเรานี่ก็ยังไม่ได้ตอบความฝันเท่าไหร่เนาะก็เอาหัวใจหลักไปก่อนไม่ต้องไปฝันอะไรมากแล้วล่ะ
ขอบคุณลุงป๋องหลายครับ
คือไม่อยากให้ฝันมาเยอะแล้วล่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ฝันบางครั้งก็เพี้ยน
ก็ฝากนะครับคุณผู้ชม
บางครั้งก็ไม่ตรง
ฝากการกดไลค์กด
ผมเดี๋ยวฟันมา2
คืออย่าทิ้ง
งวดละตาย2 งวด
ฝันก็บางทีก็ตายเพราะฝันนั่นแหละแต่ว่าอาจารย์แม่ก็อย่าทิ้งนี่เบื้องต้น
นี่อาจารย์แม่อยู่นี่
สำหรับลุงป๋องนะครับให้
อาจารย์แม่อยู่นี้
เลขอาจารย์แม่นี่
โต้ครับ ให้
แล้วก็
โต้
อาจารย์รองก็กรอบสี่เหลี่ยม
แน่นอน ว่าลุงป๋องจะได้เปลี่ยนหรือไม่ครับ
รองผบ.ก็นี่แหละชัดๆเลยขีดเส้นแดง
รองผบ. ตร. จบนี่รองผบ.ตร.นี่ ฟันไอ้นี่
นี่ครับง่ายๆจัดการเบ็ดเสร็จนะครับก็
ดึงออกมาให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ จะจับคู่วินเอาเด้อ
จับผู้วินเอานะจ๊ะ
ครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ก็นี่ครับเรานำคือแคปได้ก็แคป
สำคัญนะแคปได้ก็แคปเนาะ
คือ3ตัวอาจจะอยู่ในนี้บอกใบ้ และอย่าทิ้งอาจารย์แม่
นี่มันมีงวดนี้คืออาจารย์แม่
นี่คืออาจารย์แม่มีอยู่แล้วนี่นะขีดให้ดูอาจารย์แม่นะ
ไอ้ รัฐบาลนะห้ามทิ้ง
ขีดชัดๆเลยอาจารย์แม่นะครับ <laughs> อาจารย์
แล้วอะไรหน้านั่นอีก
แล้วก็อันนี้แจงให้แล้วไม่ต้องกลับ
แจงให้เลยงวดนี้ปกติไม่เคยแจงขนาดนี้นะครับ
ไม่เคยแจงอันนี้
งวดนี้แจงให้
คือ ถ้ายกรูดคือไม่พลาด
ใช่รูดเลย
แต่จะเจาะแล้วแต่จะเจาะ คือเจาะคือเน้นให้แล้วสีแดง
รู้สึกว่า
นี่ครับ
19 ประตูรูด
คือหน้าเดียวด้วยไม่ต้องกลับบนอย่างเดียวด้วย
โอเค ไม่ต้องกลับบน
ถือว่าง่ายละ
อย่างเดียว โอเคสำหรับงวดนี้เนาะ
จัดง่าย เป็นแนวทาง
แนวทางเสมอแล้วก็
เราเน้นอยู่แล้วว่าเป็นแนวทาง
สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นแล้วก็
ถามประวัติว่าเอา
ชมผ่านทางช่อง YouTube เท่านั้นนะครับไม่มีในส่วนของ Facebook ครับ
ไม่มี
นะครับลุงป๋องจะทำแต่ YouTube นะครับในส่วนนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชม
จ้ะ ในนี้นะครับไม่ต้องคิดมากนะ3ตัวอาจจะอยู่ในนี้ผมคาดว่า แล้วก็มีโอกาสเป็นเบิ้ลหาบด้วยงวดนี้บอกอยู่2 แนวทาง
เบิ้ลหาบนี่หมายถึงยังไงลุงป๋อง
คล้ายๆนี่เบิ้ลหาบ151
อ๋อนี่คือเบิ้ลหาบ
656นี่
อ๋อแบบว่า
หรือจะเอา464 747อยู่ในนี้
เบิ้ลหาบเบิ้ลหาบเขาเรียกเลขเบิ้ลหาบ
มีเปอร์เซ็นต์นะครับมีเปอร์เซ็นต์นี้คือเป็นแนวทางที่ดูจากแปรปกอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์
ใช่ เบิ้ลหาบ
ทีนี้นี่เราก็แนะนำไปเกือบหมดแล้วเนาะให้เน้นให้อีกรอบเนาะ
นี่คือนี่ไงเลขเบิ้ลหาบ
ในกรอบก็ให้เนาะในกรอบก็โอเคนะแคปไว้นะจ๊ะ
หอบแล้ว ครับ
แล้วตัวเลขที่ผมตั้งเมนคือไม่ต้องแทบจะเปิดหน้าเดียวเปิดไฮโลแทง
ตัดเลยนี่อ้าว
คือไม่ต้องกลับนะครับ
ไม่ต้องกลับเลย
บนอย่างเดียวด้วย
บนอย่างเดียว
บนนะจ๊ะแล้วก็รัฐบาลเท่านั้น
รัฐบาลเท่านั้นบนอย่างเดียวคือไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับเลย
สนับสนุนรัฐบาลนะจ๊ะ
ลอตเตอรี่เท่านั้น
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างล่างน่าจะมี8นะครับไม่ต้องกลับนะครับ
แกดึงออกมาให้แล้ว3ตัว
ไม่ต้องสลับนะครับไม่ต้องสลับเลข
บนนะจ๊ะบนบน
เดี๋ยวขอทำปกนิดหน่อยลุงป๋องเดี๋ยวขอทำปกนิดหนึ่ง
บนอย่างเดียวนะหน้าเดียว จ้าจ้า โอเค ลองคือมันออกไปแล้วผมจะตัดออก
นี่จับคู่วินให้เลยนะ
ตัวไหนยังเหลือนี่คือแบบอันนี้คือ49แค่ตัวเดียว อันนี้แค่3ตัว
สามตัวล่าง
ผมชอบหลักเจ็ดผมชอบหลักเจ็ด
อันนี้งวดนี้ใช่ไหมลุงป๋อง
แต่ว่าเป็นไปได้หมดทุกหลัก
อ่า
เนี่ย
ครับแล้วแต่ชอบนะจ๊ะ
หกก็มี65 61
เลือกเอานะครับที่ขีดสีแดง
มี
นะครับอันนี้วิธีการหนึ่งทีนี้เรามาดูที่มันออกชัดๆนี่
ถ้าชอบหลักหกก็ 65 61
งวดก่อนเนี่ยมันออก83แล้วมาออก93คือมันทำย้อนน่ะ8แล้วก็9เรียงมาแบบนี้ ต่อไปก็คือหลักหน่วย
ตัวนี้ชุด
ผมว่าน่าจะเป็น1อ่ะ
10 ชุด10ใบเท่าไหร่จ้า
จักบาทครับ10 ใบ
ร้อยเท่าไหร่ 1,500 1,400จ้ะ
1,400 นะครับก็หลักสิบก็นี่แหละหลักสิบคือแถวล่างนี่ครับเบื้องง่ายๆหลักสิบอ่ะ
โอ้ขายชุด10 ใบแล้วนะ
ว่าโนจะไปหาทำไมเลขดับ
ครับ
ถ้ารู้เลขดับมันก็ต้องรู้เลขออกอ่ะ
ถูก
โจทย์ง่ายๆเนี่ยโอ้
เลขดับคือเลขที่มันไม่มา
เป็นความเชื่อผมคือ ถ้าผมรู้ผมต้องรู้ถึง9ตัวแล้วไปรู้ทำไมเลขดับ เอารู้เลขออกตัวเดียวดีกว่าเนี่ย
เอาเลขที่จะมาดีกว่า
จะไปเสียเวลาอะไรถ้าเป็นเลข2ตัว เราหาตัวออกแค่2ตัวแล้วไปหาเลขดับอีก99ตัวไปหาทำไมไปนี่ โอ้โหเป็น
ไม่
ผมไม่เชื่อเรื่องเลขดับ
มีในศาสตร์
ไม่มีในศาสตร์ไม่มีคำนวณไม่มีหลักสูตร ไม่มีผมไม่เชื่อเอาที่ผมเจาะเห็นเนื้อเนื้อนี่ ให้เห็นเนื้อเนื้อเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะ3ตัวอาจจะอยู่ในนี้ผมคาดว่า แล้วก็มีโอกาสเป็นเบิ้ลหาบด้วยงวดนี้บอกอยู่2 แนวทาง
เบิ้ลหาบนี่หมายถึงยังไงลุงป๋อง
คล้ายๆนี่เบิ้ลหาบ151
อ๋อนี่คือเบิ้ลหาบ
656นี่
อ๋อแบบว่า
หรือจะเอา464 747อยู่ในนี้
เบิ้ลหาบเบิ้ลหาบเขาเรียกเลขเบิ้ลหาบ
มีเปอร์เซ็นต์นะครับมีเปอร์เซ็นต์นี้คือเป็นแนวทางที่ดูจากแปรปกอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ เบิ้ลหาบ
ทีนี้นี่เราก็แนะนำไปเกือบหมดแล้วเนาะให้เน้นให้อีกรอบเนาะ
นี่คือนี่ไงเลขเบิ้ลหาบ
ในกรอบก็ให้เนาะในกรอบก็โอเคนะแคปไว้นะจ๊ะ
หอบแล้ว ครับ อืม
แล้วตัวเลขที่ผมตั้งเมนคือไม่ต้องแทบจะเปิดหน้าเดียวเปิดไฮโลแทง
ตัดเลยนี่อ้าว
คือไม่ต้องกลับนะครับ
ไม่ต้องกลับเลย
บนอย่างเดียวด้วย
บนอย่างเดียว
บนนะจ๊ะแล้วก็รัฐบาลเท่านั้น
รัฐบาลเท่านั้นบนอย่างเดียวคือไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับเลย
สนับสนุนรัฐบาลนะจ๊ะ
ลอตเตอรี่เท่านั้น
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างล่างน่าจะมี8 ลองคือมันออกไปแล้วผมจะตัดออก
อืม นี่จับคู่วินให้เลยนะ
ตัวไหนยังเหลือนี่คือแบบอันนี้คือ49แค่ตัวเดียว อันนี้แค่3ตัว
สามตัวล่าง
ผมชอบหลักเจ็ดผมชอบหลักเจ็ด
อันนี้งวดนี้ใช่ไหมลุงป๋อง
แต่ว่าเป็นไปได้หมดทุกหลัก
อ่า
อืมเนี่ย
ครับแล้วแต่ชอบนะจ๊ะ
หกก็มี65 61
เลือกเอานะครับที่ขีดสีแดง
อืมมีอ่ะ
นะครับ
ถ้าชอบหลักหกก็ 65 61
อันนี้วิธีการหนึ่งทีนี้เรามาดูที่มันออกชัดๆนี่ งวดก่อนเนี่ยมันออก83แล้วมาออก93คือมันทำย้อนน่ะ8แล้วก็9เรียงมาแบบนี้ ต่อไปก็คือหลักหน่วยผมว่าน่าจะเป็น1อ่ะ
ตัวนี้ชุด 10 ชุด10ใบเท่าไหร่จ้า
จักบาทครับ10 ใบ
ร้อยเท่าไหร่ 1,500 1,400จ้ะ
1,400 นะครับก็หลักสิบก็นี่แหละหลักสิบคือแถวล่างนี่ครับเบื้องง่ายๆหลักสิบอ่ะ
โอ้ขายชุด 10ใบแล้วนะ
หลักสิบ